รายได้สามแสนบาทขึ้นไปเนี่ยคิดว่ามันจะกระทบยังไงบ้างครับกับประชาชนทั่วไปอย่างเรา แล้วก็ ทาง ภาคคนที่แบบว่าเขารวยแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบว่ามันจะได้เปรียบทางเขาขึ้นนะครับผม
อันนี้นี่ผมต้องมาแถลงแถลงแทนรัฐบาลนะฮะ
ขอบคุณครับ
คือกำลังศึกษาอยู่นะกำลังศึกษาอยู่ซึ่งอย่างที่บอกว่าการที่จะปฏิรูปภาษีเนี่ยต้องทำทั้งระบบแล้วก็ดูในเรื่องของ เพิ่มรายได้ของรัฐบาลแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่กระทบภาคเอกชนแล้วก็ไม่กระทบประชาชนมากจนเกินไปถ้ามีความจำเป็นต้องขึ้นก็ต้องดูให้ครบทุกตัวทั้งภาษีทางตรงแล้วก็ทางอ้อม อ่าแล้วก็ต้องค่อยๆขึ้นนะไม่ใช่ไม่มีที่ไหนที่บอกว่าจะขึ้นสิบห้าแล้วจะขึ้นเลยมันก็บางทีบางประเทศก็บอกล่วงหน้าอีกสี่ปีจะขึ้นเพื่อที่จะให้มีการปรับตัวนะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่ามีทั้งภาษีทางตรงแล้วก็ทางอ้อมทางตรงก็บุคคลนิติบุคคลภาษีที่ดินภาษีที่เก็บจากรายได้ภาษีที่เก็บจากทรัพย์สินภาษาภาษีทางอ้อมสรรพสามิตศุลกากร แวตนะแล้วในแต่ละอันเนี่ยก็ต้องอธิบายให้ฟังว่ารายได้ของรัฐบาลมาจากที่ไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดคุณไปพุ่งตรงว่าจะเก็บภาษีบริโภคอย่างเดียวที่มันตรงกับประชาชนทุกคนเนี่ย โดยที่คุณยังไม่ได้บอกว่าระบบภาษีทั้งประเทศไทยที่มันทั้งเป็นธรรม แล้วก็ทั้งยั่งยืนแล้วก็ที่เพิ่มรายได้ให้แต่ว่าไม่ได้ทำให้คนส่วนมากได้รับปัญหานะไม่ได้คิดถึงแล้วว่าระบบชนชั้นล่างชนชั้นกลางชนชั้นที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเวลาเสียภาษีแล้วมันคุ้มค่ากันไหมเนี่ยก็คิดว่าประชาชนก็ให้เวลาในการที่จะศึกษาให้บริบทเนี่ยมันก็จะพอที่จะเข้าใจได้แต่ตอนนี้รัฐบาลบอกว่ากำลังศึกษาอยู่ครับเพราะฉะนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับรัฐบาลต้อง ต้องสื่อสารให้กับประชาชนให้ได้เข้าใจ ที่บอกว่า สิบห้า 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 นี่ไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะ แต่บอกว่าเคยมีคนพูดซึ่งไม่รู้ว่ารัฐบาลพูดเองหรือเป็นข่าวลือแต่ว่าก็โทษไม่ได้เพราะว่าไม่แถลงออกมาให้มันชัดเจนว่าไอ้สิบห้าที่เป็นแบบหรือสิบห้าที่เป็นภาษีบุคคลหรือที่เป็นภาษีนิติบุคคลหรือที่เคยลดหย่อนภาษีได้จะทำยังไงต่อเพราะระบบภาษีมันมีเยอะแยะมากมายมันยังมีภาษีบาปมันยังมีภาษีศุลกากรเก็บกับสินค้าที่มาจากต่างประเทศที่อาจจะไม่ต้องเสียภาษีแต่ เอส เอ็ม อี บุคคลต้องเสียภาษีจะเอาอยัางไงภาษีความหวานภาษีความเค็ม ภาษีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม ที่มาทำรายได้มหาศาลมากมายในที่นี่แต่ว่าอาจจะจ่ายแค่เขาเรียกว่า specific business tax ภาษีธุรกิจเฉพาะ สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ภาษีอื่นไปอยู่ที่สิงคโปร์ไปอยู่ที่ไอร์แลนด์ยังยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้คือผมเคยได้ยินอธิบดีที่อยู่กระทรวงการคลังเนี่ยมาอธิบายแต่นู่นแต่นี่ว่าจะเก็บอย่างนู้นเก็บนี้ภาษีความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะมีมีพูดถึงหลายเรื่องเพื่อที่จะทำให้สุขภาพประชาชนดีขึ้นนะแบบน้ำตาลความเค็มอะไรทั้งหลาย มีหลายเรื่องที่ที่เคยคุยไว้แต่มันก็ไม่ออกมาเป็นรูปธรรม มีมีสัก น่าจะยี่สิบกว่าประเภทได้นะภาษีเนี่ยภาษีท้องถิ่นภาษีป้ายอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มีทั้งหลายเรื่อง ค่าภาคหลวงในการทำเหมืองมันก็ถือว่าเป็นรายได้ของรัฐอย่างหนึ่งใช่ไหมภาษีมรดกภาษีความมั่งคั่งดีไม่ดีก็ว่ากันมาแต่มันมีระบบภาษีนิเวศของมันนะเยอะแยะมากมาย แต่พอไม่อธิบายไม่ไม่ค่อยพูดคุยกันแล้วยิงโป้งมาที่อันเดียวเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นมันก็โทษประชาชนไม่ได้ที่ที่จะรู้สึกกังวลหรือตั้งคำถามอย่างที่น้องคนนี้ตั้งคำถามก็ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงครับเป็นแค่การศึกษานะครับต้อง
ขออนุญาตนิดเดียวค่ะ
แถลงข่าวจากรัฐบาล
ไหนไหนไหนไทยนิดนึงนะคะคณะรัฐศาสตร์ม.อุบลเรามีหลักสูตรนะคะที่สอนวิชาเกี่ยวกับการคลังสาธารณะค่ะแล้วเราก็มีอาจารย์ที่
Public Finance ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะแล้วก็ทำวิจัยเรื่องนี้ค่ะยังไงสนใจก็มาเรียนที่คณะรัฐศาสตร์ม.อุบลได้นะคะ
เออ อืม รายได้ต่อรายได้ของ <laughs> รายได้ของรัฐมันก็ไม่ได้มีแค่ภาษีมีรายได้จากรัฐวิสาหกิจมีค่าเก็บนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงให้เห็นเวลาเราถ้ามันมีในงบประมาณในสภาถ้าผมยังเป็นสสอยู่เวลาอภิปรายงบประมาณก็อธิบายให้ฟังว่ารายได้ของรัฐบาลมาจากไหนบ้างรายจ่ายของรัฐบาลมาจากไหนบ้างต้องกู้เพิ่มจากไหนบ้างดอกเบี้ยเท่าไหร่มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลทางการคลังมากขึ้นเวลาจำเป็นที่จะต้องขึ้นภาษีก็จะได้ทำความเข้าใจ